ด่วนพี่น้องด่วน อุ๋งอิ๋งเปิดโตหมอลำคณะใหม่ การแสดงวันที่ เก้าพี่น้องเป็นวันที่เก้าการแสดงไลฟ์สดเปิดโตคณะหมอลำใหม่ใน หมอลำคณะเฉพาะกิจก่อนอื่นเราจะไปคุยรายละเอียดกัน บ้านนอกก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านครับ มื้อนี้เราจะเอาความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องครับหลังจากน้อง อ่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ ไปงานเนาะครับแล้วก็หลังจากน้องได้กลับมาจากกรุงเทพแล้ว หลังจากมาจากกรุงเทพถ่ายละครครับถ่ายละครสองวันสงครามหมอลำครับ หลังจากน้องกลับมาแล้วพี่น้อง กะ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้วันที่เก้าแล้ววันที่เก้านี่จะเป็นการเปิดโตคณะใหม่พี่น้อง คณะมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ คณะมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ อันนี้เป็นคณะหมอลำตั้งขึ้นใหม่ที่หลาวเองเป็นคน ผู้นำทีมและก็พอการใช้เป็นผู้ดูแลผู้จัดการวงพี่น้อง อันนี้ มันเป็นการไล่สดพี่น้องที่ต่อเนื่องมาจาก ไล่ข้างก่อนนะครับหลังจากคณะอ่า แตกสดๆบันเทิงศิลป์ยุบไปพี่น้องก็จะตั้งไว้อีกว่าคณะหนึ่งก็คือ มุนปุยบันเทิงศิลป์ถือว่า วันที่เก้ามิถุนายนนี่สะฮอดนี่พี่น้อง เป็นหยังก่อนไปวันที่เก้าว่าน้องว่างวันนั้นหลังจากนั้นน้องจะไปอัดรายการอยู่กรุงเทพก็ต้องไล่มือนั้นพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันฮู้กะ อย่าลืมนะครับเด้อช่องพอกันใช้ ของพอกันใช้เพิ่นไล่นะครับเข้าไปเบิ่งกันหลายๆเพราะว่า ไล่ ครั้งนี้จัดเต็มพี่น้องจัดเต็มทั้งสุดเพชรสุดหยังว่าซั่นว่าจัดเต็มระบบใช้แสงสีพร้อม ก็ให้ บ้านนอกออนชอนก็เอาความเคลื่อนไหวนี้มาฝากน้องว่า อย่าลืมวันที่เก้าพี่น้องวันที่เก้าหมอลำคณะ มนต์ปุยบันเทิงศิลป์เปิดโตการแสดง ซึ่งแขกแขกรับเชิญและก็ศิลปินรับเชิญ มากมากหน้าหลายตาพี่น้อง กับพี่น้องอย่าลืมครับ ฝ่ากไปเบิ่งกันนั่นแหละวันที่เก้าย่านมันกระแสตอนนี้กระแสไอ้ ใหญ่วงเปิดวงปิดวงออกล่าก็กำลังกำลัง กำลังมาแห้งย่าน กบข่าวของ อ่าหมอลำมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์จะเริ่มการแสดงนี่พี่น้องก็เลยเอาความเคลื่อนไหวมาฝาก เอาความเคลื่อนไหวพี่น้องมาฝากนี่แหละครับความเคลื่อนไหวเรื่องอีหลากะตอนนี้อยู่บ้านเดินทางถึงบ้านเรียบร้อยปลอดภัยกะ กันในมือวันที่เก้านี่ เอฟ ซี คอยจับตาแล้วเขาไปเบิ่งว่าผู้ใดสิมาแขกรับเชิญว่า ตามที่เจ้างานว่านี่แขกรับเชิญนี่เซอร์ไพรส์หลายประสันพี่น้องคลิป คลิปนี้กล่าวความเคลื่อนไหวของวงหมอลำมุนอุยปุย บันเทิงศิลป์มาฝากพี่น้องและความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งมาฝากว่าวันที่เก้านี่ อย่าลืมนะครับเด้อ การแสดงของมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ที่คณะ อุ๋งอิ๋งเปิดโตใหม่ เป็นคณะเฉพาะกิจครับพี่น้อง ในไล่สดส่องพอกันใช่เท่านั้น ผู้ใด บ่ท่านใด จับจองหน้าเวทีกะฝากไปจับจองหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันมาอย่าลืมครับ อ่าวันนอกกันซ่อนจะเอาความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้อง มาเสิร์ฟความเคลื่อนไหวของพี่น้องให้พี่น้องฟังว่า อุ๋งอิ๋งเคลื่อนไหวแนวไหนวงสาวน้อยเพชรแพงเคลื่อนไหวแนวไหน ข่าวสารข่าวสารต่างๆจะว่าอัปเดตพี่น้องให้ฟังว่า อ่าเป็นจังไดแน่อาจจะทราบก็ส่องเพิ่นนะพี่น้องเด้อแต่ก็จะเอามาเว้าให้พี่น้องเพื่อย้ำย้ำอีกว่า ความเคลื่อนไหวของอีหลาเป็นจังไดครับคลิปนี้ก็ฝากซ่องบ้านนอกออนชอนไว้จักช่องนะครับเด้อ อาจจะเว้าบ่ดีปานใดอาจจะเว้าบ่เข้มข้นก็ จะพยายามปรับตัวฝากเป็นกำลังใจในการ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์นำแน่ครับเพื่อ เอาข่าวสารอีหลาอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรแพงมาฝากพี่น้องครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ